สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้คุยถึงรายงานล่าสุดของ ไอ พี ซี ซี ไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ชมสามารถคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับ part นี้เราจะมากล่าวถึงกรุงเทพจมกัน กรุงเทพจมคือการที่กรุงเทพและปริมณฑลได้รับผลกระทบจากการท่วมของระดับน้ำทะเลในอนาคต ซึ่งปัจจุบันกรุงเทพมหานครของเราอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเฉลี่ยเพียง ศูนย์จุดห้า เมตร และต่ำกว่า ศูนย์ เมตรในบางพื้นที่ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ พื้นที่บางกะปิและรามคำแหง มีการทรุดตัวสะสมถึง หนึ่งร้อยแปด เซนติเมตร ซึ่งมาจากปัจจัยหลักสามประการด้วยกันคือ อย่างแรก แผ่นดินทรุด เป็นการทรุดตัวของแผ่นดินเนื่องจากการขยายตัวของชุมชนเมือง ทำให้ดินในแถบนั้นซึ่งเป็นดินตะกอนเหนียว ไม่สามารถรับน้ำหนักได้จึงทรุดลงทุกปี ขณะนี้มีพื้นที่ที่มีอัตราการทรุดตัวมากกว่า สอง เซนติเมตรต่อปี คือ บริเวณมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี บริเวณอำเภอเมืองสมุทรสาคร และบริเวณศาลากลางจังหวัดปทุมธานี ปัจจัยที่สองคือ การสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีการขยายตัวของชุมชนเมืองจนระบบประปาเข้าไม่ถึง จึงต้องสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ กอบกับการขยายตัวของตึกขนาดใหญ่ ทำให้อัตราการทรุดตัวของแผ่นดินในช่วงนั้นมากกว่า สิบ เซนติเมตรต่อปี และเมื่อ พอศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คณะรัฐมนตรีได้กำหนดเขตวิกฤตน้ำบาดาลครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด จังหวัดได้แก่ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ นครปฐม สมุทรสาคร และพระนครศรีอยุธยา อัตราการทรุดตัวจึงลดลงมาอยู่ที่ สองถึงสาม เซนติเมตรต่อปี ข้อมูลจากกรุงเทพมหานครเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระบุผลการสำรวจถนน ตรอก ซอย ปรากฏมี สิบเจ็ด เขตที่ไม่พบว่ามีถนน หรือจุดที่มีความเสี่ยงในการยุบตัว ส่วนอีก สามสิบสอง เขต พบมีผิวทางเท้า และผิวถนนที่มีความเสี่ยงในการยุบตัวรวมจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ จุด ปัจจัยที่สามคือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแบบฉับพลันหรือ climate change ปัญหานี้ดูเหมือนจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเพราะแก้ยากมากๆ อันเนื่องมาจากสภาวะโลกร้อน อย่างที่เราได้กล่าวถึงรายงานของ ไอ พี ซี ซี ไปส่วนหนึ่งในคลิปที่แล้ว ในรายงานก็ได้กล่าวถึงการละลายของน้ำแข็งที่บริเวณขั้วโลก และที่หนักที่สุดคือเกาะกรีนแลนด์ เป็นเหตุผลทำให้น้ำทะเลสูงขึ้น จากรายงานการคาดการณ์การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลแบบสภาวะสุดขีดใน เจ็ด เมืองของเอเชีย ภายในปี พอศ. สองพั ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ระบุว่าเมืองที่จะได้รับผลกระทบมีดังต่อไปนี้ กรุงมะนิลา กรุงไทเป กรุงโซล กรุงจาการ์ตา กรุงโตเกียว ฮ่องกง และกรุงเทพมหานคร โดยระบุว่าพื้นที่กว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของกรุงเทพเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ เสี่ยงน้ำท่วม หากระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้น รวมถึงรัฐสภาแห่งใหม่ของไทยก็เสี่ยงถูกน้ำท่วมเช่นกัน ทั้งนี้ประชากร สิบจุดสี่ห้า ล้านคนในกรุงเทพอาจได้รับผลกระทบจากระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นในทุกปี ไม่ว่าจะเป็น น้ำท่วมรอการระบาย การหนุนสูงของน้ำทะเล การกัดเซาะชายฝั่ง และน้ำท่วมอย่างถาวรในพื้นที่ลุ่มต่ำ ขณะที่เมืองอื่นๆก็จะเกิดความบรรลัยไม่แพ้กัน เดี๋ยวในคลิปหน้าก็จะมากล่าวถึงวิกฤตการณ์น้ำบาดาลของประเทศไทย สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่พาร์ทหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ